หนุ่มจากแดนละตินอเมริกาฟ้าขาวอเมริกาใต้ เอสเตบัน คัมโพราครับนักสู้ชาวอาร์เจนตินา ตอนนั้นในวัยสามสิบปีครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรหกสิบเจ็ดกิโลกรัม
นักชกจากจังหวัดกระบี่ครับ ประสบการณ์นี่ถือว่าโอ้โหโชคโชนเหลือเกินครับนี่คือคมกระบี่ลูกทัพฟ้า วัยสามสิบสามปีครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตร
ร้อยเจ็ดสิบสองกับร้อยเจ็ดสิบห้าครับหกสิบเจ็ดกิโลกรัมสามสิบสามกับสามสิบปีครับ โอ้ถือว่าอาวุโสนี่ใกล้เคียงครับไม่ต่างกันมากครับ แต่ส่วนสูงเนี่ยครับเป็นเอสเตบันครับโอ้โหดูใหญ่กว่าเยอะเลยครับ
เดินเข้าหานะครับเอสบันคัมโปรา ไต่ตัดล่างครับ ขยับหลอกนะครับโอ้คมกระบี่ครับจะออกขวาจะเปลี่ยนเป็นซ้าย
สับล่าง
เอาคืนครับ
โอ้สับอีกแล้วครับแม่กาจะเจาะฐานล่างครับเอสเตบันโอ้เจอหมัดคมกระบี่ จิ้มซ้ายสวยครับเอสเตบันสับล่างไปอีกที โอ้ทำดีเลยครับ
เจาะล่างให้พะวงเลยครับเอสบัน
แต่คมกระบี่แกก็เก๋าพอโอ้ยขวาเฉียดไป
หวดคืนบ้างครับพับนอก โอ้โหหมัดขวาดีครับคมกระบี่ครับลักต่อยครับลูกนี้ หวดครับ เจาะเข้าไปครับบริเวณฐานล่าง เดี๋ยวยางมันจะต้องฟีบนะครับแบบนี้
โอ้ยจิ้มซ้ายสวยครับคมกระบี่ โอ้ยังเน้นเจาะฐานล่างอยู่นะครับสำหรับหนุ่มอาร์เจนตินาครับเอสเตบันโอ้โดนหมัดขวา นับไหมครับ
โอ้นับเลยครับ
นับสิครับ คือจะเตะคมกระบี่แล้วหน้าเปิดนะครับเอสเตบัน โอ้แกก็จ้วงขวาเข้าไปเต็มๆเอาละครับ จ้วงขวาอีกทีหนึ่งไม่โดน หวดล่างเอสเตบันจะเอาคืนได้หรือเปล่าครับอ่ะ
ไปขวาไม่โดนครับโอ้โหคมกระบี่เข้าไปจ้วเลยครับหมัดขวาจิ้มลำตัว แม่ดูเหมือนว่าจะพะวงแล้วครับเอสบันครับสีหน้าแววตานี้พะวงออกอาการเห็นได้ชัดเลย
โอ้ยคมกระบี่ก็มีแผลแตกที่บริเวณคิ้วขวาหรือเปล่าครับ
โอ้เดี๋ยวต้องดูชัดๆอีกทีหนึ่งครับเอาหมัดขวาได้ครับ
โอ้ช้าไปเลยครับเอสเตบันครับหลังจากโดนนับครับ
ได้ไปแล้วหนึ่งนัดนะครับตุนไว้แล้วครับ
เนี่ยครับ เริ่มดักได้แม่นยำขึ้นเรื่อยๆครับคมกระบี่ดูซ้าย
โอ้มีแผลแตกจริงด้วยครับคมกระบี่ครับแต่ว่าเลือดก็ไหลไม่เยอะเท่าไหร่
เตะหลุดขวาหลุดครับเหมือนกันครับคมกระบี่ โอ้ดู สีหน้าแววตาและความมั่นใจนี่หายไปเลยครับหลังจากโดนนับครับเอสเตบัน โอ้ยกแรกครับเป็นคมกระบี่ครับ กดไปแล้วครับหนึ่งนับดูภาพช้าก่อนครับ
เนี่ยแรกๆก็เดินลุยเดินใส่เลยครับเอสบันคัมโปร่า โอ้โห สายกระแทกครับลูกนี้เต็มๆ
แล้วเนี่ยครับจังหวะนี้โดนนับครับ ดูนะครับเตะแล้วก็หน้าเปิดครับ
โอ้โหโดนลงโทษลูกนี้ครับ
โอ้นี่ขวา
แล้วก็จิ้มลำตัว
โอกาสจะกดด้วยศอกครับเอสบันครับโอ้โหแต่ไม่โดนครับ นะครับว่ากันต่อยกที่สองครับ
ไม่เดินเร็วเหมือนกับยกแรกนะครับเอสบันครับโอ้ยหมัดขวาครับ
เอา โดนเหมือนกันครับคมกระบี่อาจิ้มซ้ายคืน โอ้จังหวะซ้ายกระแทกซ้ายหน้าของคมกระบี่นี้แม่นยำดีเหลือเกินครับ
มีหมดเลยครับหมัดล่างหมัดตัดลำตัวแข้งขวา โอ้กัดฟันก่อนๆเดินเข้ามาเลยครับเอสบันจะเอาคืนเลยครับ แต่คมกระบี่นี่ก็ไม่เปิดช่องว่างให้จริงๆ เจาะยากครับแบบนี้
ปวดขวาไปโดนไปไปแข้งซ้ายคืนไปครับ ขวาไปคมกระบี่ จังหวะนี้คมกระบี่ดูจะดักจังหวะของเอสบันได้แล้วครับ ขวาอยู่เต็มแข้งเลยครับ
โอ้โห แต่ก็กะจะกดด้วยหมัดนะครับเอสบันครับ
หลุดก็โดนโอ้ยยังไง โอ้มีกลุ่มท้องครับ
โหอาการแกออกให้เห็นเยอะเหลือเกิน
โอ้ อ่ะคมกระบี่เอายังไงต่อครับก็ไม่เร่งนะครับ คนละแข้งคนละที อ่ะสับล่างครับเอสบันคมกระบี่จับแล้วต่อยครับ
แหมล้มบ่อยๆนี่อาจจะไม่เป็นผลดีนะครับอาจจะขาดความมั่นใจไปได้เลย อ่ะลูกนี้ครับเกี่ยวแล้วก็เสียหลักล้มลงไป
โอ้ดูแข้งขาอ่อนไปหมดเลยครับเอสบันคัมโพรา โอ้ดูเหมือนจะความมั่นใจดูจะหายไปครับ
ตั้งแต่โดนนับเลยครับรู้สึกว่าโอ้โหเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยครับ
นี่ครับเจอแข้งขวาเข้าไปอีกแล้วเอา เตะก็แหมโดนบังเจอแข้งขวาอีก
หมัดนี้ช้าเห็นได้ชัดเลยครับเอสบันครับ ก็เลยทำให้คมกระบี่นี้มีเวลาคิดครับเห็นหมดแล้วครับ
นี่ครับ เลือกกระแทก เลือกแย็บเลือกเตะเอาเลยครับคมกระบี่ครับ ความเร็วเนี่ยตอนนี้เอสบันนี่ตกลงไปเยอะครับ
ใต้ตาขวาก็มีรอยช้ำๆมานะครับเอสบัน ถ้าต่อยแบบนี้นี่คมกระบี่มีเวลาหายใจเลยครับสบายเลยครับ
มีหักศอกอีกครับคมกระบี่ สองยกผ่านไปครับ โอ้เหมือนจะคุมสถานการณ์ได้แล้วครับคมกระบี่
เนี่ยได้เลยครับหมัดขวาครับโอ้โหกดไปเต็มๆแต่ว่าเก็บอาการดีเลยครับ สับมาสับคืนครับ
นี่ครับจังหวะ กระแทกซ้ายของคมกระบี่ครับแม่นยำนะครับ โดนหน้าหงายไปหลายทีแล้วครับเอสบันครับยกที่สามครับ เดินเข้าไปก็จริงครับแต่ต้องมีอาวุธนำให้มากกว่านี้เลยครับอ่าสวยครับเอสบันแต่แต่คมกระบี่แกก็เก๋าพอครับ
<laughs> ลูกนี้ใช้ประสบการณ์เลยครับ เนี่ยคมกระบี่ก็ต่อยขู่เลยครับ ไม่เอสบันเข้ามาครับแข้งขวาหลุดครับโดนแข้งขวาคืน
แต่ดูจะมุ่งมั่นเงินครับเอสบันแต่แหมต้องอาวุธต้องไม่มั่วครับ ต้องมีเรดาร์กว่านี้หน่อยครับ โอ้คมกระบี่เองก็ดูเรี่ยวแรงจะ ลดน้อยถอยลงครับเริ่มเป่าปากแล้วครับ
ยกสองก็ถือว่าเร่งมาเยอะนะครับ แต่หมัดของเอสบันนี่ก็ไม่เข้าเป้าเท่าไหร่นะครับแบบนี้
แข้งขวา หวดคืน หมัดก็โอ้เอาโดนเหมือนกันนะครับคมกระบี่แต่เป็นปลายปลายหมัดครับ โอ้ยศอก
เนี่ยเห็นชัดเลยนะครับถ้าสวมหัวใจสิงห์อีกนิดนึงนี่สนุกเลยครับเอสเตบันครับ
ยังมีแข้งซ้ายดักอยู่ครับเอาขวาไป
โอ้ต้องกอดนะครับต้องกอดเลยครับคมกระบี่เจอชุดนี้เข้าไป
โอ้สัญญาณแบบนี้บ่งบอกแล้วครับ หมดแรงครับคมกระบี่ โอ้กระแทกซ้าย
โอ้ยฮุกซ้ายเต็มๆหน้า
โอ้ต้องประคองตัวก่อนครับคมกระบี่ครับ โอ้ กอดอีกแล้ว
โอ้โหถ้าเลขบี้ติดๆนี่ไม่แน่นะครับ ไม่แน่นะครับ วงในมาป้าย แม่เอสบันก็คงบอกว่าไม่ค่อยอยากสู้วงในเท่าไหร่เลยครับ
โอ้กำลังใจมาครับเอสบันครับเดินลุย
เอาอัปเปอร์คัต
อัปปัก โอ้ยยังไงครับคมกระบี่ต้องกอดครับโอ้โห โอ้โดนเข้าไปมีงนเงนเหมือนกันครับ อ่ายังมีแข้งซ้ายสกัดอยู่ครับสามแข้งโอ้เจอขวาส่วนทีเดียวสุดครับ อ่าไล่หนักแล้วครับเอสเตบันจะทันหรือเปล่าครับ
โอ้กอดก่อนครับกอดก่อน เกี่ยวไว้โอ้โห
จับ เทไปครับคมกระบี่โอ้ยอาการดูแข้งขาดูอ่อนล้าไปหมดแล้วครับคมกระบี่ ดันเอสเตบันออกไปเอสเตบัน แหมพยายามจะอัปเปอร์คัตแต่ไม่โดนครับ ฮุกซ้ายก็ไม่โดนอีกเจอแข้งขวาคมกระบี่
แม่แกก็มุ่งมั่นเหลือเกินครับอยากจะต่อยให้หล่นเลยครับเอสบันครับ
โอ้ยเสียงที่คมกระบี่รอคอยครับ ครบสามยกครับโอ้เลือดกลบปากไปเหมือนกันครับดูภาพช้าครับ โอ้นี่โดนสองหมัดเต็มๆเลยนะครับ นี่ครับขวาแล้วก็ซ้ายครับ
โอ้น้ำกระจายเลยครับ เข้าไปเจอศอก โอ้โหศอกนี่เข้าตลอดเลยนะครับเอสบันครับฮุกซ้ายนี่มีเซเลยครับ
นี่ครับยกสามนี่ต่อยดีมากครับเอสเตบันครับ โอ้คมกระบี่นี่ได้แต่อาศัยความเก๋าประคองตัวครับเนี่ยครับ
เรามาฟังผลคะแนนกันดีกว่าครับว่าใครจะคว้าชัยชนะไปครับ กรรมการทั้ง สาม ท่านนะครับ ให้คะแนนผู้ชนะ ยี่สิบเก้า ต่อ ยี่สิบแปด ครับ And your winner by unanimous decision, Red Corner
แล้วก็เป็นคมกระบี่ลูกทัพฟ้าครับ
คมกระบี่ลูกทัพฟ้า
อาศัยความเก๋าประคองตัวเอาชนะคะแนนไปได้ครับ